JediReview ครับ สวัสดีค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่ร้านวินลินลู
ร้าน Living Room นี่ก็อยู่ที่
เชียงใหม่
จากสี่แยกโรงเรียนปิ้นเนาะ เข้ามาประมาณสักสองร้อยเมตรค่ะ อาจจะได้เดินเข้าไปในร้านเลยครับ ไป วู้เข้ามาในร้านแล้ว เป็นร้านน่ารักน่ารักอ๋อนี่ประมาณนี้นะคะ นี่บรรยากาศภายในร้านนะ ก็จะมีเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ เป็นร้านที่ มีขนมไทย อยู่ด้วยอ่า นี่
มีกระต่ายด้วย
แล้วก็มีอะไรครับ
มีกระต่าย
วันนี้มีสมาชิกใหม่เป็นกระต่ายอาจจะได้จำชื่อกระต่ายได้ไหมครับ
เออ
ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อ ชื่อ
ชื่ออะไรบ้างครับ <laughs> สีดำชื่ออะไร
สีดำชื่อ
ชื่อโอเลี้ยง และสีขาวชื่ออะไรครับ
โอเลี้ยง เขา
คัพเค้กอ่าไหนพาไปดูใกล้ๆหน่อย พาไปดูใกล้ๆหน่อย นี่ นี่มีสีดำกับสีขาว
นี่ตัวนึงอ่ะ สีดำกับสีขาว
สีขาวชื่อน้องคัพเค้กตาสีชมพูเลยนะ แล้วก็สีดำชื่อโอเลี้ยงครับอ๋อ อ่ะเราไปดูข้างหลังสิครับว่ามี อะไรบ้าง ว้าว ข้างหลังก็จะเป็นร้านเหมือนสวนเลย อยู่ในสวนน่ารักน่ารัก ตรงนี้ก็จะมี เหมือนเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับ มีปลาดุกตัวใหญ่ๆด้วยอ่าพาไปดูบรรยากาศ สวนหน่อย นี่ นี่ ตรงนี้ก็จะมีที่ <laughs> ชอบจริงๆเลยมาถึงต้องมาปั๊มน้ำตลอด ตอนนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วไหนดูเข้าไปข้างใน่สิครับ
นี นี่คะ
อืม จึ้งจึ้งจึ้งโอ้มีสวนเล็กๆ สงสัยให้กระต่ายวิ่งเล่นหรือเปล่า
ระวังนะ ระวังนะแม่
อ่า ก็ประมาณนี้ ก็จะมีมุมถ่ายรูปอยู่ด้านหน้าด้วย จะได้พาเพื่อนๆไปไปดูด้านหน้าหน่อยสิครับลูก อ่า กลับไป อืม ข้างหน้านี้อ่ะ ตรงนี้ตรงประตูสีขาวนี่ลูก ตรงนี้มีมุมถ่ายรูปด้วยนะ นี่ เป็นร้านเล็กๆน่ารักอะค่ะ
ล้างเลยเลยใช่ไหม
ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้เป็นด้านข้าง ก็จะมีที่จอดรถข้างในด้วยนะคะ ได้สักสองสามคันอยู่ อ้าว เข้าไปข้างในเลย อาหารสุดโปรดของ ที่เจไดมากินคืออะไรครับ
คิงคือที่ขนมปัง
หืม ขนมปัง ไข่กุ้งแฮมใช่ไหม
ค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย